งวดก่อนน่ะเราฝันวาจั่งซี้เราฝันว่าเราสอนใส่หมู่ข่อยมาจากหันว่า
ค่ะ
ครับ
ว่าก็สอนว่าอันอุ้ยเลขเขาสิออกอัน เขาล็อกว่าซั่น เขาล็อกเด้อว่าซั่นอัน เขาสิให้ออก94ข้างบน เขาสิออก54ข้างล่างว่าซั่นเราฝัน
ค่ะ
ในฝันนะ
งวดนี้แม่ก็ซื้อไว้เลยเด้983น่ะ
อืม
ซื้อไปแล้ว
ซื้อลอตเตอรี่ซื้อแล้วตัวละพันซื้อแล้วตัวละพัน
983 83
โอ้
983 938นี่ล่ะ
ฝันดีบ่แม่
ขึ้นไปมันสิถือหรือบ่ถือ ฝันดีดี ฝันดีดี
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ แล้วแม่ก็ไม่เห็นเลขที่คางหมูอีก
เมียน83
83
แดงที่แม่ว่าแดงจึงคืงเลยน่ะ
เมียน
โอ้
เที่ยก่อนกับฝันอันฝันอัน45กับแดงจึ้งครึ่งเด้
ไม่ได้เขียนไว้ใช่ไหมครับแม่ โอ้อันนั้นก็แดงจริง
อันนี้ล่ะแดงจึ้งครึ่งอันนี้ล่ะ
โอ้แม่ก็เลยมาเขียนไว้
หลวงพ่อเขียน
ใส่ข้างได้ติ
จ้ะ
ใต้ข้างหมูติแม่
จ้ะ
เลขอยู่ข้างหูก็แดงจึงคืง
83ตัวเดียวนี่เหรอครับเนี่ย
จ้ะเห็นเลขสองตัวเด้บ่ได้เห็นหลาย
แล้ว
ฮอด
สามตัวนี้แม่มักตัวไหน
กอัน ซื้อทั้งเก้าทั้งหกหั่นล่ะ แต่กี้เราปล่อยเนาะมันเป็นอัน อิหยังก่อน9 919มันเป็นออก619หั่นแหม
อ๋อ คนนี้ก็
เก้าก็เป็นหกทางเทียนก็เป็นเก้า ส่วนมากเลขหกเรานี่มันสิเป็นเก้าหมด
เก้าก็เป็นหกกลับไปน้ำคันพูดมีงบหลายเนาะ
จ้ะ แม่น
แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นให้มาสามตัวคือ
983
983คุณแม่ก็ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้แล้ว
หลวงพระอาจารย์เราฝัน
ครับ
บาดนี้งวดนี้อันเราฝันแต่ตัวงวดผลแล้วว่า อุ้ยเขาสิลอกอีกคือเก่าละเลขนะว่าซั่นเขาสิให้ข้างบนออกอัน983ว่าซั่นแล้วว่า
เราบอกสู่ฟัง
เราเว้าสู่ฟังมาจังหัน เราก็เว้าสู่ฟังสู่งวด
จ้ะเพราะว่าบ่มีแม่นี่เป็นแม่ออกคำนี่เนี่ย
จ้าก็เที่ยวมาซุมื้อล่ะ
แต่ว่ามาเมื่อมาไหว้หัวหมูเมื่อนี่ก็เห็นเลขแดงจึ้งคืออยู่ข้างหมูเลย
จ้า
ตัวใดก็จ้าที่เห็น
83
เห็น83
จ้า
แดงจึ้งครึ่งเลย
มันก็เข้ากันเด้ อันนั้น เลขอันรถที่แก่ศพมือหันเนี่ยลูกย่ายนี่ตายเนาะ มันก็เป็น 783บาดนี้ยังมื้อแลงเพิ่นไปเฮ็ดน้ำมนต์อีก
โอ้
ก็83อีกคือเก่า
โอ้พระอาจารย์
มันคือมาวนอยู่นี่จ้ะ
แม่ก็เลยเน้น83ของปูเลย
จ้ะ ก็ว่าสิเสี่ยงจังซี่ล่ะ แต่เคลียร์ก่อนมันก่อนสิบ่ได้หลายมันออกลาวก่อนเนาะมันออกลาวหวานสิบ่ออกมันยังออกเนาะ 54เนาะ
โอ้ยหนูไปขึ้นเลขคุณน่ะ
<laughs> มันก็ออกคือเก่า
เสียดาย ออกคือเก่า
จ้ะ
นะครับเห็นที่คางหมู ไม่ได้เขียนไว้ใช่ไหมครับแม่
บ่เห็นเลขแปดงามๆผู้ใดเพิ่นก็เห็นเบิดเอิ้นกันมาเบิ่งอยู่
อ๋อ อ๋อ
ก็เอื้อนกันไปเบิ่งมัดเห็นน้ำกันมัดตรงกัน
แม่
เขาได้โชคได้ลาภเหรอครับแม่ทำไมต้องได้มาแก้บนเหรอครับแม่
อันพวกแม่นี่ล่ะพวกแม่กับหมู่ซุ่มคู่ซุ่มหยังนี่ล่ะ
โอ้ อ๋อ
มาวัดนำกันนี่ล่ะ
ได้โชคบ่แม่
จ้าก็ได้โชคมาหลายงวดแล้วเลขเล่าก็ถือซุมื้อจังซี่นะ
อ๋อ
ลาวก็ถือ ซุ่มเมี่ยงนอกเขาเจ้าก็ถือเขาเจ้าก็ได้มาสร้างห้องน้ำห้องในนะ
ลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์
ถือหลาย แม่น
หลายแสนคุณแม่เนาะ
แม่
ตัวเลข
ก็ได้หลักแสนอยู่นะ
พระอาจารย์ก็ฝันดี
วันนี้มั่นใจตัวใดแม่
วันนี้ว่าสิเอาเครื่องแสน
ฮะอีหยังก่อนแม่
ฮะ
วันนี้ว่าสิเอาเครื่องแสน
เอาตัวไหนนะแม่
ก็สิเอานี่ล่ะ983เพิ่นนี่ล่ะเพิ่นว่าบ่ให้เอาตัวหนึ่ง
เจ้าครึ่งแสน
บ่ให้เอาตัวอื่นเอาตัวนี้ล่ะเพิ่นว่าศรัทธาคือความเชื่อเนาะเฮาก็เชื่อเพิ่น
เอากับเสือปูเนาะ
จ้ะ
เจ้าครึ่งแสน983นี่นะแม่เนาะ
ซื้อเลข3ตัวไว้1,000ซื้อเลข2ตัวไว้1,000
อืม
อย่างละพัน
ตัวละพันตัวละพันเลย
จ้ะตัวละพันเงิน
แสดงว่าแม่มั่นใจกับเลขปูคักได้นี่เนาะ
อันมั่นใจบ่มั่นใจก็ซื้อจังซี่นะเป็นคนมักซื้อเลขหลาย
เก้า
ค่อยถือไลฟ์เป็นไรแม่
ไม่เขียนชื่อก็ได้
ไลฟ์สดไหม
ผู้เที่ยอันแต่กี้แต่มาใหม่ๆพุ่นถือเป็นล้านพุ่นเด้
โอ
ฮะ
้
มาใหม่ๆก่อนมาอ่านหูจักปูอยู่บ่ค่ะ
เฮ้ย
ก็รู้จักเพิ่นนี่ล่ะแต่กี้
ตอนพระอาจารย์มาใหม่ๆ
บ่แต่กี้เพิ่นอยู่พิษโลกพุ่นเด้
โอ้แสดงว่าแม่ตามมาแต่คุณเลย
ค่ะ
แม่นเพิ่นอยู่พิษโลกมาบอกงวดแรกนี่เพิ่นไปเอาบ้านตาลเขาเจ้าขุดโครงกระดูกมันว่า
ค่ะ
ครับ
เขาเจ้าขุดโครงกระดูกเราไปเลยไปนั่งเอาเลยว่า อัน025ทิ้งหลักร้อยนี่มันสิเป็น4หรือเป็น0นี่ล่ะซื้อไว้เทิง0เทิง4แล้วมันก็ออก025
ค่ะ
อืม
ข่อยถือที่แรกกันเขาขายให้ก็สิได้2 ล้านอยู่
ป้า
บาดนี้เขาเขียนให้นะ เขาเขียนให้เขาเขียนเลขอยู่เขาว่าเขาบ่ได้เขาบ่เคยเห็นก็เลยได้ล้านหนึ่งเต็มๆก็เลยได้ไปซอยเพิ่นเฮ็ดวัดอยู่พุ่นแล้วหลังหนึ่งแล้วศาลาบักใหญ่
เขาบอกคุณนาเฮา
โอ้ไปเฮ็ดตั้งแต่พระอาจารย์อยู่
แม่นได้เอา
คุณ
ผ้าป่าไปถวาย
ก็เลยได้ล้านหนึ่งเหรอครับแม่
จ้ะได้ล้านหนึ่ง
โอ้
แม่เคยได้กับปูเป็นล้านนี่
เพิ่นเลยมั่นใจเพิ่นเลยเชื่อ
เพิ่นเลยมั่นใจ
เที่ยรุ่นใหม่เราก็บอก45อีกไปเฮ็ดเอาจอหนังมันบ่จอหนังเพิ่นสวดขึ้นมามันเพิ่นว่าโอ้ยเห็นแล้วอยู่นมว่าซั่นเพิ่นว่าได้แล้วไปเฮาว่าซั่นก็45มันก็ออก45โลด
ค่ะ
ค่ะ
คิวอีหลีเด้
แม่ก็เชื่อเลยเนาะถือมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่น ซื้อเฮ็ดวัดซอยเพิ่นจนแล้วก็ไป พากันขี่รถบัสรถหยังพุ่นล่ะเหมารถไป
ค่ะ
เฮ็ดซอยเพิ่นแต่กี้
คือสายบุญเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อีแม่
ประมาณก็คือ
วังหนึงตอนปู่สวดอันกะลาตาเดียวแม่เห็นบ่
โอ้ยแม่อยู่ไกลแม่บ่เห็น
อ๋อแต่ว่าได้ยินปู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าตัวใด
เพิ่นว่าตัวใดเพิ่นว่า83บ่ เพิ่นว่า83 คันมันตรงกันหลายๆคันเพิ่นย้ำดูๆนี่แม่นโลด คือมีแนวพาเพิ่นว่านี่ทางเทียว่าคือเว้าเล่นนี่
ค่ะ
ว่าคือเว้าเล่นนี่ล่ะมันหั้งออก เลขเล่าคือกัน งวดมื้อหันเราก็ว่าวันศุกร์เราก็ว่า5262บอกสองตัวแล้วเทียบอก81มันก็ออกเท่านั้น
บอกตัวใดออกตัวนั้นตัวเนี้ย
คันเราเว้าย้ำดูๆนี่แม่นโลด
แม่นคันเราสืนหากอัวๆนี่แม่นโลด
แต่ว่า
ฟังมาอัน มื้อเช้านี่เพิ่นเฮ็ดอันหัวหมูเพิ่นก็หากอัวๆเด้
อืม
เพิ่นก็ว่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วหมู่ข้อยก็ถามเลข
อืม
ถามเพิ่นว่าจังใดแม่
ก็ถามว่าปู่หรือย่าน้อมา
ถามว่า ค่ะ
เพิ่นก็ว่าปู่เอิ้นปู่ยักษ์เด้อปู่ยักษ์เด้มานี่เพิ่นว่าจั่งซี้ บัดนี้โอ้ยปู่สิให้ลูกให้หลานซื้อตัวใดน้อก็เลยว่าจั่งซี้ก็ถามเพิ่นหั่นล่ะ
ค่ะ
ซื้อตัวเก่าหั่นละตัวเก่าตัวใดลูกบ่รู้จักก็ว่าจั่งซี้ได้ ว่า983เลขด่างเด้อู้เลขล่างนี่มันลอยเด้อมันลอยว่าซั่น มันแล่นว่าซั่น มันแล่นเอา983หั่นละเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นย้ำตัวนี้หลายที่สุด
แม่นจ้ะ
983นะคะท่านผู้ชมเลขล่างเลยแม่
เลขล่างมื้อเช้านี่เพิ่นให้09
คือที่แม่ได้ตามพระอาจารย์มาคือแม่เคยได้โชคได้ลาภกับท่านโอ้
เป็นล้าน
เคยได้ตลอดเนาะ
ได้เป็นล้านเลยเนาะแม่เนาะ
งวดเพิ่นมาขึ้นศาลานี่เพิ่นก็ให้ อัน17มันบ่ออกมันสิออก71มันก็ออก71โลด เที่ยเพิ่นเป็นบุญวังหนึ่งคือกัน เพิ่นเป็นบุญวันที่1ที่2ที่3ข่อยนั่นล่ะเป็นคนว่า เอ้าเฮาคือเป็นบุญวันที่1ที่2เฮาสิเอาหยังใส่ล่ะก็ซื้อ1221ตัวมันก็ออก
โอ้ลาวบ่แม่
อืม
บ่มันก็ออกงวด 21
รัฐบาลไทยงวด
อ๋อรัฐบาลงวดนั่นบ่
หั่นเด้ วังปีใหม่หั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วังเพิ่นเป็นผ้าป่าน่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวอีแม่ยก
แม่
แม่
ขึ้น
16 มีนาคมเนี่ยจะเอาจักล้านก็แม่
ยกหน่อยครับผม
เอาเครื่องแสน
เอาครึ่งแสน
เอาเครื่องแสน
โอ้แต่ว่า 1,000มันได้เครื่องแสนอยู่บ่เป็นพัน
แม่ได้หลายแล้วแม่บ่ แม่ได้มาหลายแล้วติแม่รถบ่เอาหลายติงวดนี้ บ่หลายจังได1,000
เสียเอาตัวใดก็แม่เครื่องแสนเนี่ย
ก็สิเอา983นี่ล่ะค่ะ
983
จ้า
ครับ
แม่เอาไว้ 1,000 แล้วสองตัวกับพันสามตัวกับพัน
หาเป็นจังบุญเนาะบ่เป็นจังบุญบ่เป็นหยัง จ้ะเฮาก็เอางวดใหม่เพิ่นให้อยู่เรื่อยดอก
แม่ยังครับ
อย่าบอกชื่อจ้ะ
เอาพระอาจารย์สายเขมรนี่ล่ะเนาะ
จ้า
แม่สายบุญ
แทนสายบุญวัดพระอาจารย์สายเขมรเนาะค่ะนี่ละ
สายบุญนะคะ
จ้า
แบ่งปันแนวทางตัวเลขเห็นชัดเจนนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูตัวเลขชัดๆนะครับ
มีโชคลาภก็ ช่วยทำบุญช่วยสร้างวัดตลอดนะแม่เนาะ
สำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่สายบุญนะครับ
จ้า
เดี๋ยวดูตัวเลขชัดๆอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อย่าลืมหน้าจอ
เคยถูกเป็นล้านแล้ว
ตรงจะออกหน้า